ผมก็ไม่อยากให้น้องๆที่เข้ามาใหม่ครับ ไม่อยากให้ สูบบุหรี่ที่ห้องน้ำครับ เป็นไม่ได้ก็สูบได้ครับ ถ้าคนที่ติดมากๆแล้วที่มันออกไม่ได้ก็คือค่อยไปสูบข้างนอกโรงเรียนครับ ที่ไม่ใช่บริเวณโรงเรียนครับ ครับ ผมก็อยากชักชวนไม่ให้สูบบุหรี่ครับผมครับ
การใช้บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ได้ทำให้คนเนี่ยหันกลับมาสูบบุหรี่มวน เห็นด้วยไหม
ครับเรามีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างครับ เมื่อเราตรวจพบเจอแล้ว
ครับก็ทางคณะกรรมการสภานักเรียนนะครับ เมื่อตรวจพบถึงว่านักเรียนของเรานั้นได้มีการพกบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่าพก บุหรี่มวนนะครับ ผมเราจะแจ้งไปยังคุณครูที่เป็นกิจการนักเรียนนะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับและแก้ไขนะครับ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนะครับ ม่วง 30 นะครับผมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการตรวจสอบ และก็แก้ไขปัญหาให้กับน้องๆนะครับ ผมที่มีการขายหรือว่าการสูบนะครับ โดยทั่วไปนะครับผม
เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เลิกสูบบุหรี่และหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองได้แล้วครับ ผมขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้กับ พี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากเลิกบุหรี่ครับขอบคุณครับ
นะคะเราก็อยากจะเชิญชวนให้เด็กๆ และวัยรุ่นเลิกสูบบุหรี่ในสถานศึกษานะคะ